รายการ WABIZABI รายการนี้รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึก วัฒนธรรมและประเพณีของญี่ปุ่น วันนี้ผู้ดำเนินรายการฮิโรซาโนะ จะพาท่านผู้ชมไป จังหวัดโทจิกิที่มีมรดกของโลกเหมือน Nikko ครับเราดูกันครับ
Wabizabi。Wabizabi。
ค่ะแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ WABIZABI ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณฮิโรซังของเราจะพาเราไปที่จังหวัดโทชิงิไปที่ Nikko แม้พอพูดถึง Nikko แล้วทุกคนอาจจะนึกถึงซามูไรโชกุนนินจาเป็นต้นใช่ไหมคะ ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นั้น ชื่อดังตรงที่ว่าพวกเขานั้นมีฮีโร่ค่ะฮีโร่ของเขาเป็นใครนั่นเหรอคะก็โชกุนผู้ชื่อดังโทคุกาวะอิเยยาสุไงล่ะคะแหมถ้าเกิดใครที่รู้ประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่น จะต้องเคยได้ยินชื่อนี้เป็นอย่างแน่นอนเลยค่ะ
เรามาถึง Nikko แล้วครับ ที่นี่เหมือนที่มีมรดกของโลก
แล้วที่ Nikko แห่งนี้นะคะ เราจะมาสัมผัสวัฒนธรรม และก็ประวัติศาสตร์สมัยเซงโงคุ หรือว่าสมัยสงครามกลางเมืองในญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะได้มาเข้าใจกันนะคะ ว่าโชกุนนั้นเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลอย่างไงกับชาวญี่ปุ่นบ้างค่ะ และก็นอกจากนั้นนะคะ คุณฮิโรซังยังจะพาเราไปชมน้ำตกค่ะ ที่เขาว่ากันว่าเป็น top 3 น้ำตกที่สวยที่สุดของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
เราตอนนี้อยู่ที่นี่กับ you are here สถานีรถไฟ Nikko อยู่ที่นี่ แล้วก็เราต้องไปนิดนึงขึ้น เหนือขับรถไฟนิดนึง ที่นี่เป็นมรดกของโลก
สำหรับ Nikko ที่อยู่ในจังหวัดโทชิงินั้นเดินทางไม่ยากเลยค่ะ เดินทางด้วยรถไฟ JR จากสถานีชินจูกุ ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเกิดหลงทางแล้วก็ตำรวจของประเทศญี่ปุ่นนั้นใจดีค่ะ เดินเข้าไปถามได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับ Nikko นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้เดินทางไปที่ Nikko จะรู้เลยนะคะว่าที่นี่นั้นอากาศดีมากค่ะ และก็ทั้งปีของที่นี่นั้นจะค่อนข้างเย็นหากเปรียบเทียบกับส่วนอื่นของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปกติอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ-7เป็นต้น แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่หนาวที่สุดอาจจะถึง-20เลยนะคะ
น้ำใสมาก น่าจะกินได้ดื่มได้นะ
หน้าที่ร้อนที่สุดของประเทศญี่ปุ่นอุณหภูมิของนิโกะนั้นก็จะอยู่ที่ 21-22 องศาเท่านั้นค่ะแหมน่าอิจฉาจังเลยนะคะเขาถึงได้มีชื่อเล่นสำหรับนิโกะค่ะทราบไหมคะว่าคืออะไรนิโกะนั้นคือตู้เย็นแห่งธรรมชาติค่ะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่นิโกะนั้นอุดมไปด้วยผักและผลไม้ธรรมชาติที่ชื่อดังทั่วญี่ปุ่นไงคะ แล้วนิโกะแห่งนี้ก็ยังชื่อดังในฐานะสถานที่ที่ทุกคนมักจะมีบ้านพักตากอากาศเพื่อหลบร้อนกันค่ะ
来ました。日光東照宮。เข้าไปจากบันไดนี้
และสถานที่แรกนะคะที่คุณฮิโรซังของเราจะพาเราไปชมนั่นก็คือที่นี่เลยค่ะนิโกะโทโชงุค่ะหรือว่าศาลเจ้านิโกะนั่นเองค่ะ
いやー、すごい。涼しいし、気持ちいいわ。มีงานแต่งงานของญี่ปุ่นด้วยข้างในนี้ เมื่อกี้เห็นวันนี้มี3คู่แต่งงานที่นี่ ที่นี่ขายโซบะญี่ปุ่น แล้วก็ขายไอศครีมขนมหวาน 食べる。ちょっと食べようかな。あー、こんにゃくか。抹茶。はい、一つ。ผมซื้อไอศครีมแบบชาเขียว ชาเขียวญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบโอ้でかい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 。うん。はい、300円。はい、300円。はい。อร่อย อืมต้นไม้ใหญ่มาก อาจจะหลายร้อยปีนะผมคิดว่า100年いくよね。
ซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้ไม่ได้เป็นศาลเจ้าธรรมดานะคะ เพราะว่าภายในศาลเจ้าแห่งนี้มีสุสานของโชกุนผู้ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือโทคุกาวะอิเยยาสุค่ะ ซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้ใช้เวลาถึง 1 ปีกับ 5 เดือนในการก่อสร้าง และก็ใช้ผู้คนถึง 4,500,000 คนค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าโทคุกาวะอิเยยาสุนั้นเป็นคนที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเลยค่ะ คุณผู้ชมสังเกตดูสิคะ ซุ้มนี้ทำมาจากหินค่ะ เพราะปกติอย่างที่เราคุ้นเคยกันนั้น จะเป็นซุ้มสีแดงๆทำมาจากไม้ มีแกะสลักแล้วก็มีตัวหนังสือเขียนอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้นะคะทำมาจากหินค่ะ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่แปลกมากเลยค่ะสำหรับซุ้มประตูเข้าศาลเจ้า และก็ซุ้มแห่งนี้มีชื่อว่าอิชิโดริค่ะ ถูกสร้างมาในปี 1618 โดยใช้แรงงานคนขนมาทางเรือค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือโกจูโนโทนะคะ หรือว่าเจดีย์5ชั้นนั่นเองค่ะ ถูกสร้างขึ้นในปี 1648 หรือประมาณ 360 ปีที่แล้วค่ะ เจดีย์แห่งนี้นะคะก็อยู่ภายในศาลเจ้าของ Nikko เหมือนกันค่ะ
はい、ありがとうございます。ผู้ใหญ่1,300 เยนประมาณ400 บาท ได้ดูหมด行きましょう。คนญี่ปุ่นนะส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นมาเที่ยวที่นี่เยอะครับ
ค่ะและภายในศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีศาลและก็ศาลเจ้าเล็กๆนะคะ ภายในอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นนะคะ น่าสนใจมากค่ะ คุณฮิโรซังของเราพาเรามาชมค่ะ นั่นก็คือที่นี่เองค่ะ ถ้าสังเกตรอบๆนะคะ จะมีรูปลิงแกะสลักเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งลิงเหล่านี้นั้นไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับเท่านั้นนะคะ แต่เป็นเรื่องราวค่ะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของมนุษย์ โดยใช้ลิงเป็นตัวสื่อค่ะรูปแกะสลักอันแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือแม่ลิงนะคะกำลังมองกันไกลค่ะ มองอะไรเนี่ยเหรอคะ ก็อนาคตของเจ้าลูกลิงที่อยู่ข้างล่างไงคะ แล้วเจ้าลิง3ตัวนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมต้องเคยเห็นกันบ้างนะคะ ลิงปิดหูปิดปากแล้วก็ปิดตานั่นเองค่ะ ความหมายของมันก็คือเราควรจะไม่มองไม่พูด และก็ไม่ทำความชั่วร้ายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าลิงที่มีปัญหาครวญคิดเรื่องความรักค่ะ ต่อไปเป็นลิง2ตัวที่แต่งงานกัน อนาคตของพวกเขาจะเป็นยังไงนะ
มีเครื่องรางญี่ปุ่นครับ สำหรับสุขภาพดี มีความสุข ครอบครัว
ค่ะและก่อนที่คุณฮิโรซังของเรานะคะ จะเข้าไปยังศาลาหลักนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องล้างมือซะหน่อยค่ะ เพื่อชะล้างสิ่งสกปรก ซึ่งบางคนนะคะก็จะดื่มน้ำแร่นะคะ ชะล้างสิ่งสกปรกจากภายในด้วยค่ะ
โอ้ เย็นเย็นมาก เขาเคียงว่าดื่มได้ เย็นด้วย อืม อร่อย
ค่ะและที่เห็นอยู่นี้นะคะก็